เอาละครับท่านผู้ชมก็สงสัยกันไหมครับว่าแอร์เคลื่อนที่กับแอร์ติดผนังนะครับเปิดในอุณหภูมิเท่ากันว่าไหนมันจะกินไฟเยอะกว่ากันหรือมันจะหมุนเร็วกว่ากันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาทดสอบนะครับว่าเปิดแอร์เคลื่อนที่กับเปิดแอร์ติดผนังนะครับว่าไหนมันจะหมุนเร็วกว่ากันเราจะไปดูมิเตอร์นะครับมันจะมีมิเตอร์หนึ่งอ่ะของห้องผมนะครับมันก็คือมันจะหมุนอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะเดี๋ยวผมพาไปชมมิเตอร์ตัวนี้นะครับว่าเปิดแอร์เคลื่อนที่ 16 องศา ว่ามันจะหมุนเร็วขนาดไหนแล้วก็เปิดแอร์ติดผนัง 16 องศามันจะหมุนเร็วขนาดไหน ก็ทุกอย่างผมจะเปิดในการที่แบบเปิดไฟเหมือนกันนะครับเปิดหลอดไฟเปิดพัดลมอะไรนู่นนี่นั่นเหมือนกันนะครับผมแต่ผมจะพามาทดสอบนะครับว่าไหนมันจะประหยัดค่าไฟและอันไหนมันจะหมุนเร็วกว่ากัน แต่คือบอกก่อนนะครับผมเคยทดสอบมาแล้วนะครับ <laughs> ดูคลิปก่อนๆได้หรือจะบอกในคลิปนี้เลยก็ได้นะครับบอกว่า แอร์เคลื่อนที่นะครับมันจะหมุนช้ากว่าแล้วก็ประหยัดค่าไฟกว่านะครับ1ชั่วโมงนะครับมันกินไฟอยู่แค่ 0.6 หน่วยนะครับส่วนแอร์ติดผนัง1ชั่วโมงมันกินไฟอยู่1หน่วยนะครับผมถ้าเกิดตีเป็นบาทใช่ไหมครับแอร์ติดผนังของผมกินไฟอยู่ที่7บาทครับผมต่อ1ชั่วโมง ก็คือ เปิดใช่ไหมก็จะมีตู้เย็น ก็มีไฟเป็นบางส่วนที่เปิดนะครับ1ชั่วโมงก็กินไฟ1หน่วยนะครับ หอที่ผมอยู่หอพักที่ผมอยู่นะครับคือเขาคิดค่าไฟหน่วยละ7บาท แต่ว่าบางหอมันอาจจะหน่วยละ6บาท8บาทบ้างก็ไม่เท่ากันนะครับถ้าเกิดเป็นบ้านของตัวเองเลยเป็นบ้านที่เป็นชื่อของเราอย่างเงี้ยค่าไฟอาจจะถูกลงไปอีกนิดนึงนะครับก่อนหน้านี้ค่าไฟมันอยู่ที่ประมาณหน่วยละ4บาทนิดๆนะครับแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันขึ้นแล้วหรือยังนะเห็นเขาประกาศนู่นนี่นั่นว่าจะขึ้นค่า FT ขึ้นค่าไฟก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปชมข้างนอกก่อนเลยนะครับว่าแอร์เคลื่อนที่มันหมุนเร็วขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม
เอาละครับผมก็ ห้องผม303นะครับพูดเสียงดังไม่ได้นะครับ ภาพอาจจะเบลอๆนิดนึงเราดูกันเลยครับผม เห็นกันปะ ท่านผู้ชมสังเกตได้ตัวดำๆนะครับว่ามันหมุนเร็วหรือเปล่ามันจะมีตัวสีดำๆมานะครับ ลองสังเกตกันดูดีๆนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแอร์เคลื่อนที่เดี๋ยวไปคุยกันข้างในครับผม
โอเคครับผมก็ไปถ่ายข้างนอกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือต้องขออภัยก่อนนะครับว่าภาพมันเป็นเบลอๆนะครับเนื่องจากว่ากล้องมันไม่ดีนั่นเองนะครับ <laughs> กล้องโทรศัพท์ไม่ดีเลยฮะก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับให้สังเกตตัวสีดำๆนะที่มันหมุนอยู่อย่างเงี้ยหมุนติ้วติ้วอ่ะตอนนี้ผมก็เปิดแอร์อันเนี้ย16องศาใช่ไหมครับแล้วผมก็ได้ทำการทดสอบอยู่ณตอนนี้นะครับกำลังเปิดแอร์ติดผนังผม16องศาเหมือนกัน เนื่องจากว่าผมมีแอร์ติดผนังด้วยนะ ไว้ เห็นไหมครับ แอร์ติดผนังผมก็จะเปิด 16 องศาเหมือนกันนะผมเดี๋ยวทำการปิดแอร์เคลื่อนที่ก่อนนะครับ ไฟนู่นนี่นั่นก็จะเปิดเหมือนกัน แต่ว่าไปณตรงนั้นเสียงอาจจะเบา แล้วก็ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ ให้สังเกตดูดีๆนะครับแต่ผมจะมาสรุปให้ท้ายคลิปอีกละกัน โอเคครับแต่ขอทำการปิดแอร์เคลื่อนที่ก่อนนะครับ ให้สังเกตรอบดีๆนะครับ ว่ามันหมุนเร็วหรือเปล่านะ ปิดแอร์เคลื่อนที่แล้วนะครับ เดี๋ยวมารอแอร์ติดผนังอีกสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยออกไปดูนะครับผม
เอาละครับผมเราก็มาดูมิเตอร์กันนะครับ ว่ามันหมุนเร็วกันหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูไอ้ตัวดำๆนะ 303 นะครับ เดี๋ยวขอซูมหน่อยนะ แต่ภาพจะไม่ชัด เห็นกันไหมครับ ตัวดำๆที่มันหมุนไป ผมรู้สึกว่ามันจะหมุนเร็วนะเดี๋ยวเข้าไปข้างในห้องดีกว่า พูดเสียงดังไม่ได้
เอาละครับผมก็จากที่ไปถ่ายคลิปมาตะกี้นะ ก็จะเห็นกันแล้วนะครับว่ามันรู้สึกว่ามันหมุนเร็วขึ้นนะ ไม่ใช่แค่รู้สึกแหละคือเป็นความจริงครับผมคือแบบแป๊บเดียวอะประมาณวิสองวิประมาณเนี้ยหมุนไปตั้งรอบสองรอบแล้วประมาณเนี้ยคือแบบมันหมุนเร็วมากนะครับสำหรับแอร์ติดผนังนะครับไม่ใช่แอร์ตัวนี้นะคือแอร์ติดผนังเปิด 16 องศาเหมือนกัน เปิดไฟเปิดนู่นนี่นั่นเหมือนกันทุกอย่างเลยครับผม แล้วก็ไปถ่ายมาตะกี้เห็นปะมันจะหมุนแบบฟิวฟิวฟิวอย่างเงี้ยแหละคือแบบหมุนเร็วมาก แต่พอเป็นแอร์ตัวนี้ใช่ปะครับหมุนช้ามาก แต่ว่าผมไม่ได้ขึ้นแบบคลิปคู่ให้ดูนะครับ เนื่องจากว่าโทรศัพท์ผมไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับ ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ก็ลองย้อนคลิปดูแล้วกันจับความรู้สึกของแอร์เคลื่อนที่กับแอร์ติดผนังดูแล้วกันนะครับ ว่าไหนมันหมุนช้าหมุนเร็วกว่ากัน แต่ผมเคยทดสอบแล้วนะว่าแอร์ติดผนังมันกินไฟ1ชั่วโมง1บาท ส่วนแอร์เคลื่อนที่1ชั่วโมงกินไฟ 0.6 หน่วยนะครับ ไม่ใช่ 0.1 บาทดิ <laughs> ตะกี้พูดผิด แอร์ติดผนังกินไฟอยู่ที่1ชั่วโมงกินไฟอยู่ที่1หน่วยก็เท่ากับ7บาท ส่วนแอร์ตัวนี้กินไฟอยู่ที่ 0.6 หน่วย เท่ากับกี่บาทไม่แน่ใจเหมือนกัน ลืม ไม่ได้ใช้เครื่องคิดเลขขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับก็มาสรุปให้ง่ายๆนะครับผมแอร์เคลื่อนที่ดีกว่า ถ้าเกิดใช้กับมุ้งแอร์แบบนี้นะ เย็นกว่าแน่นอนครับผมประหยัดไฟกว่าแน่นอน กว่าแน่นอนของแอร์ติดผนังนะจากที่ผมลองแบบเอาร่างกายมาสัมผัสดูนะความเย็นของมันนะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับใช้กับมุ้งแอร์นะถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้มุ้งแอร์ก็จะร้อนๆนิดนึงอาจจะไม่เย็นเท่าแอร์ติดผนังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเราไปหาซื้อมุ้งแอร์มาโอเคครับก็ประมาณนี้แหละไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ